ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ ก็มาเจอกันนะครับ มีท่านผู้ชมคอมเมนต์ถามผมนะครับว่าตาไอแหตาหกเซนนะครับ สูตรนี่คือสูตรนะครับ จอมแหนะครับเนี่ยจอมแห สามสิบสามเสานะครับเนี่ย นี่นะครับ จอมแหเนี่ยตัวเนี้ย สามสิบสามเสา สามสิบสามเสา แล้วก็ ตักสองนะครับนี่ตักสองแบบนี้ รอบนี้เลยนะครับนี่รอบนี้เลย สามสิบสามเสารอบเลยพอเราทำเสร็จท่อนหนึ่ง ทำเสร็จท่อนนี้ แล้วก็มาท่อนนี้พี่น้องนี่ท่อนที่สอง ท่อนที่สองเราก็นับลงมาอีกพี่น้องนับนับนับลงมานี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหก หกตาครึ่ง นับลงมาข้างล่างนี่นะครับนับลงมาข้างล่างเนี่ย หกตาครึ่งอันนี้สี่ตาครึ่งนับลงมา นี่ครับ ท่อนนี้นับลงมาสี่ตาครึ่ง ตรงนี้ต่อตักสองตักสองรอบเลย ตรงนี้เราตักสอง เรามาต่อท่อนนี้เรานับมาสี่ตาครึ่ง แล้วก็มาท่อนนี้ นี่ครับ ท่อนต่อตรงนี้ ท่อนที่สอง ท่อนที่สองก็ตักสองเหมือนกันพี่น้อง นี่ครับ เดี๋ยวจะทำให้เห็นชัดๆนะครับ นี่ครับ ความหมายตักสองก็คือตักแบบนี้นะครับนี่ เนี่ย ตักสองนะครับ ท่อนที่สองเนี่ย ทำจนรอบเลยนะครับ เนี่ยตักสองหมดเลย นี่ครับ ตักสองหมดเลยนะครับ นี่ครับ ตักสองเสร็จ แล้วก็มาท่อนนี้ เรานับลงมา นับลงมา หกตาครึ่ง แล้วก็มาถึงท่อนนี้ ต่อท่อนที่สามนี้นะครับ ท่อนที่สาม ท่อนที่สามเราก็ยังตักสองอยู่นะครับเรายังไม่เว้นนะครับนี่ นี่ครับ นี่ครับ ตักสองจนรอบเลยนะครับนี่ ท่อนที่สาม หนึ่งสอง เนี่ยตรงเนี้ย ตรงนี้แล้วก็ตัก ตักสองรอบเลย พอเราทำเสร็จ เราก็นับลงมาอีก นับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม สิบสามตาครึ่ง นี่ครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูใกล้ๆ แต่ถ้าไม่เห็นนั่นมันก็ ดูจะไม่เข้าใจพี่น้องดูไม่เห็นเต็มจอ นี่ครับ นับลงมาสิบสามตาครึ่ง ท่อนที่หนึ่งท่อนที่สองท่อนที่สาม ท่อนที่สามนับนับลงมา สิบสามตาครึ่ง อันนี้ตาหกเซนนะครับแหตาหกเซน เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้นะครับ ดูช่วงต่อตรงเนี้ย เนี่ยช่วงต่อเนี้ย นี่ครับ ช่วงตรงเนี้ย ตรงนี้นะครับ ตักหนึ่งเว้นหนึ่งนะพี่น้อง ช่วงเนี้ย นี่ครับ ให้เป็นลักษณะนี้นะครับ นี่คือตักสองครับนี่ ตักสอง ตักหนึ่ง ตักสอง ตักหนึ่งตักสอง ทำแบบนี้นะครับจนรอบนะครับนี่ เนี่ย ตักสองตา แล้วก็ตักหนึ่งตา แล้วก็ตักสองตา ตักหนึ่งตาตัก สอง สลับกันไปนะครับ นี่ครับท่อนเนี้ย ตรงนี้นะครับเนี่ย ช่วงท่อนเนี้ย ท่อนหนึ่งท่อนสองท่อนสามตรงท่อนที่สามพี่น้อง นับนับลงมา ได้สิบสามตาครึ่ง เราก็มาต่อ ตักหนึ่งเว้นหนึ่งครับนี่ คงจะเข้าใจนะครับ เรามาดูท่อนที่สี่ ตอนนี้เราต่อเสร็จแล้ว แล้วก็ นับลงมาอีกนับตรงนี้ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าสิบหก ให้ได้สิบหกตาครึ่ง เนี่ยท่อนเนี้ย ท่อนตัวเนี้ย เนี่ยนับลงมานะ สิบหกตาครึ่ง พอเรานับมาสิบหกตาครึ่งแล้วนะครับ เราก็มาต่อตรงนี้นี่ต่อท่อนสุดท้ายแล้วนะครับมันมีห้าท่อนทั้งหมด เนี่ยมาถึงท่อนนี้แล้วนะครับท่อนท่อนสุดท้ายแล้ว อาจจะมองไม่ค่อยชัดพี่น้องเพราะว่า ไม่ได้เอาอะไรรอง นี่ครับ นี่ครับ เดี๋ยวพี่น้องไม่ค่อยชัด กลางเต็มไม่ได้พี่น้องกลางเต็มแล้วภาพมันมัว นี่ครับ ตักสองเนี่ยเนี่ยตักสอง ตักสองแล้วก็ตักหนึ่งตักหนึ่งตักหนึ่ง แล้วก็มาตักสอง นี่นะครับ แล้วก็มาตักหนึ่งตักหนึ่งตักหนึ่ง แล้วก็มาตักสอง นี่นะครับ ทำแบบนี้จนรอบนะครับนี่ ตักหนึ่งสาม นี่ครับ ตักหนึ่งสามตา แล้วก็มาตักสองหนึ่งตา แล้วก็มาตักหนึ่งสามอีก นี่ครับ ตักหนึ่งสามตักสองหนึ่งตา จะเข้าใจนะครับ ท่อนเนี้ยเนี่ย ตักสอง หนึ่งตา แล้วก็มาตักหนึ่งตักหนึ่งตักหนึ่งแล้วก็มันตักสอง หนึ่งตาเว้นอย่างนี้นะครับ ผมจะเข้าใจนะครับ นี่ครับ แล้วเฮเนี่ย เฮสิบสองแล้วพี่น้อง นี่ครับ ตรงนี้ปกติมันจะเป็นสิบห้าตานะครับนี่ตรงมา แต่เราตัดตัดตรงรอยต่อนี้ออกไปตาหนึ่งมันก็จะเหลือสี่สิบแปดตาหรือสี่สิบเก้าตาประมาณนี้ เนี่ยอันนี้มันจะเหลืออยู่สี่สิบแปดตาครึ่งนะครับ เพราะเราต้องตักตรงต่อตรงนี้ออกมันกันไม่ให้มันแข็ง นี่นะครับ นี่ครับสูตรตาหกตาแหหกเซนนะครับ หวังว่าท่านผู้ชมคงจะเข้าใจนะครับเพราะว่าผมไม่มีเนื้อแหนี้นะครับนี่ไม่มีนี่ ผมไม่ได้ซื้อมาผมเลยไม่ได้ทำให้ดู ท่านผู้ชมไหนที่สนใจตาแหหกเซนนะครับ ท่านผู้ชมก็ไปเปรียบเทียบกับแหที่ผม ทำเหมือนกันกับตาห้าเซนที่ผมทำนะครับ แต่มันแค่ เปลี่ยนตรงนี้ สามสิบสามเสา นับลงมาข้างล่างนี่ สี่ตาครึ่ง ท่อนที่สองนับลงมา หกตาครึ่ง แล้วก็ท่อนที่สามนับลงมานี่ สิบสามตาครึ่ง แล้วก็ ท่อนที่สี่ก็นับลงมา สิบหกตาครึ่ง แล้วก็ ท่อนที่ห้าก็ ห้าสิบตาไปน้องเต็มผืนที่เราซื้อมาห้าสิบตานั่นแหละ ผมจะเข้าใจนะครับ ไอ้ตรงที่หมายตรงนี้ ที่เราจะขึ้นเพลานะครับ อันนี้มันแล้วแต่เรานะครับเราจะเอากี่ตาเราก็คำนวณเอานะครับแต่เราต้องนับ นับตรงนี้ก่อน นับรอบนี้นะครับเนี่ยนับนับนับตาแหรอบทั้งรอบเนี่ยว่ามันได้กี่ตา ผมจะเข้าใจนะครับ แต่แหพื้นเนี่ย มันใส่ระยะห่าง จากนี้มานี่ มัน ใส่สิบตาพี่น้องเนี่ย คงจะเข้าใจนะครับ นี่ครับระยะไม้ขึ้นเผานะครับนี่ นี่ครับไม้ขึ้นเผา แหพื้นเนี่ยจากนี้ นับมาถึงตรงนี้ไม้ตรงนี้ อีกอีกตาหนึ่งอ่ะ นี่ครับ สิบตา นับก็นับแบบนี้นะครับนี่ หนึ่งสองสามสี่ อาจจะมองไม่ค่อยชัดพี่น้องเดี๋ยวผมจะใช้ผ้าดำๆมองชัดๆก่อน อันนี้มันแล้วแต่เราจะเอาหางหางเอาหางเอาทีนะครับ เพราะว่า มันอยู่ที่เราที่เราทำเราต้องการหางหรือที มันไม่ได้กำหนดตายตัวนะครับต้องทำตรงเนี้ยมันแล้วแต่เรา แต่เหตุพื้นนี้มันสิบสิบตานะครับเนี่ยนับอย่างนี้นะครับ เนี่ยหมายตัวมัดเผาเนี่ย เราก็นับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบนี่นะครับ ถึงตรงนี้สิบตา คงจะเข้าใจนะครับ ท่านใดไม่เข้าใจตรงไหนก็คอมเมนต์สอบถามได้นะครับ หรือว่าคำแนะนำ ขอแนะนำได้นะครับ คลิปนี้ก็ต้องจบแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม คลิปนี้ก็ ต้องขอสวัสดีครับเพราะว่าคลิปนี้ทำมาเพื่อตอบคอมเมนต์นะครับ อยากได้สูตรหก หกเซนนะครับฐานนี้พื้นนี้หกเซน ก็คลิปนี้ก็ ขอฝากกดไลค์กดแชร์นำเด้อพี่น้องกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ คลิปนี้ก็ต้องขอสวัสดีครับ